สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเข้าครัวนะคะ เราก็จะมาทำส้มตำ อ่า ส้มตำกะปิกุ้งค่ะ แต่กุ้งเราจะใช้เป็นกุ้งลวกนะคะ เราก็ตำกินเองกันแบบง่ายๆเลยค่ะ พริกก็ใส่พริกแห้งกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกสดเอาความเผ็ดตามเราชอบเลยนะคะ เขาเรียกว่าตำกะตำกะปิกุ้งลวกค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ขูดพริกไปก่อนนะคะ ก็ตำพริกไม่ต้องละเอียดนะคะ ตำพอหยาบๆเนาะ แล้วก็ตำตำกันไป ทำกินกินแบบช่วงวันหยุดนะคะ หยุดโควิดเนาะ ไม่ได้ไปไหน เราก็ไม่ค่อยได้ลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย เราก็ตำทานเองเลย มีมะละกอ มีพริกสด พริกแห้ง กระเทียม อ่า มะเขือเทศ มะนาว พวกนี้มันอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วเนาะ เราก็มาทำกัน กุ้งถ้าเราไม่ชอบกินลวก เราก็ใช้เป็นกุ้งสดได้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะทานเป็นกุ้งลวกค่ะ กุ้งลวกก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่เสี่ยงต่อเป็นพยาธิด้วยค่ะ สุกแล้ว ค่ะ ทำพริกเสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนึง แล้วเราก็จะใส่กะปินะคะ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะหรอกค่ะ หรือเอาที่เราชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ชอบใส่กะปิก็ใส่ปลาร้าแทนได้นะคะ ซอยมะเขือเทศไปบางๆค่ะ มะเขือเทศซอยบางๆอร่อยนะคะ ถ้าชิ้นหนามันจะดูใหญ่ดูไม่ค่อยอร่อยใส่น้ำปลาหน่อย ใส่มะนาวนิดหน่อย ความเปรี้ยวหวานอยู่ที่เราชอบนะคะ ปรุงรสให้ได้ถูกปากเราค่ะ อืม ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วย เพื่อความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จริงๆแล้วส้มตำใครๆก็ทำเป็นนะคะ ตำอร่อย ไม่อร่อย ถ้าเราถูกปากเราอร่อยหมดค่ะ อืมหอมค่ะ หอมกะปิ อืม ทั้งกลิ่นกะปิ ทั้งกลิ่นมะนาว กลิ่นพริก ชวนน้ำลายไหลมากเลยค่ะ ชิมค่ะ ชิม รสชาติเอาให้ถูกปากเรานะคะ จืดใส่น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย ขาดหวานค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งที่เราลวกไว้แล้วลงไปเลย อืม เป็นอันเสร็จค่ะ ทานกับข้าวเหนียวขนมจีนได้หมดเลยนะคะ อืม น้ำลายไหลเลย อืม ตำกะปิกุ้งลวกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จ เป็นเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ส้มตำ ยั่วๆค่ะ เห็นแล้วใครเห็นแล้วต้องน้ำน้ำลายไหลทุกคนค่ะ ส้มตำเป็นเมนูที่ใครๆก็ชอบทาน ไปค่ะ เราก็จะไปทานส้มตำกันค่ะ ตำกะปิกุ้งค่ะ สีสันน่ารับประทานไหมคะ
นางพญาเหรอ อืม ไม่แน่ใจ
น้ำลายแตกเลยค่ะ ไป เราไปกินมื้อเที่ยงกันค่ะ